สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้แม่บ้านยุคไอทีจะมาทำผัดบวบใส่ไข่ค่ะ เมนูง่ายๆที่ทานแล้วอร่อยมากค่ะ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ มีบวบใช้เป็นบวบเหลี่ยมค่ะ บวบเหลี่ยม3ลูกเลย ไข่ใช้5ฟองค่ะ วันนี้เป็นเมนูที่จะทำไปทำบุญนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบน้ำค่ะ ทั้งหมดก็มีเขียนไว้ตามนี้เลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการตั้งกระทะเปิดไฟร้อนปานกลางนำน้ำมันพืชใส่ลงไปค่ะ น้ำมันพืชใส่อยู่ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไม่เยอะ กระเทียมสับนี้ก็ปริมาณก็ขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆชอบนะคะแม่บ้านอยู่ที่ชอบ เวลาผัดแล้วก็จะใส่กระเทียมเยอะมันหอมดี เราจะผัดกระเทียมก่อน โดยใช้ความร้อนไฟที่ประมาณปานกลาง มันจะทำให้กระเทียมนั้นสุกกรอบเหลือง แต่ไม่ไหม้นะคะ กลิ่นจะหอม พอได้ประมาณนี้ค่อยตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ ไข่ที่ใช้วันนี้ก็เป็นไข่ไก่นะคะ มีเป็นไข่ไก่ เทใส่ลงไป เป็นเมนูอาหารที่แม่บ้านยิทีได้ทำเพื่อที่จะนำไปใส่บาตรทำบุญให้คุณพ่อนะคะ ถ่ายคลิปแยกเอาไว้ฝากเพื่อนๆ พอเราเทไข่ลงไปแล้วก็เกลี่ยไข่ให้ติดกับก้นกระทะ ให้สัมผัสกับความร้อนกับต้นกระทะแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าวิธีนี้จะเป็นเคล็ดลับทำให้ไข่นั้นไม่คาวนะคะ ลดความคาวของไข่ลงได้ คือเราจะผัดไข่คั่วไข่ให้แห้งดีก่อนค่ะ ถ้าเราผัดคั่วไข่จนแห้งดีนะคะ นี่เป็นเคล็ดลับเป็นเทคนิคง่ายๆ ที่จะทำให้ประเภทอาหารที่ผัดกับไข่ทำให้ไข่นั้นลดความคาวของไข่ลงไปได้ก็ต้องผัดผัดคั่วๆให้แห้งแบบนี้ค่ะ การที่เราเติมน้ำมันลงไปด้วยก็เพื่อที่จะช่วยให้เคลือบก้นกระทะค่ะ ถ้าใช้เป็นไข่ลงไปเลยก็จะสุกไหมต้องเคลือบด้วยน้ำมันนิดหน่อยค่ะ น้ำมันที่เราใช้อยู่2ช้อนโต๊ะเพราะว่าปริมาณไข่ใช้เยอะนะคะ5ฟอง นี่ก็เริ่มแห้งดีแล้วเราค่อยนำผักที่เราใช้ในวันนี้นะคะนั่นก็คือบวบใช้เป็นบวบเหลี่ยมค่ะ เราจะนิยมผัด ผัดบวบเหลี่ยมมันจะให้ความอร่อยแล้วก็กลิ่นไม่แรงมาก แต่ถ้าเป็นบวบหอมก็ใช้ได้ ถ้าคนที่ชอบเป็นบวบหอม ชาวบ้านเราถ้าปลูกเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นบวบหอม แต่ว่าถ้าเขาผัดขายเขาจะนิยมใช้เป็นบวบเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายขาวนะคะ บางทีใช้อยู่ 1 ช้อนเลยค่ะ เพราะว่าปริมาณผัดใช้เยอะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบหวานก็ลดลงค่ะ ผงชูรสนิดหน่อยสำหรับคนที่ทานได้ค่ะ ต่อไปก็ปรุงด้วยเครื่องปรุงรสเค็มก็คือซีอิ๊วขาวค่ะ ที่เป็นประเภทน้ำ แล้วก็ซอสหอยนางรม ใส่ลงไปตามสัดส่วนของวัตถุดิบที่เราใช้นะคะ วันนี้ทำในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราเตรียมเอาไว้ทั้งไว้ใส่บาตรแล้วก็เหลือไว้ทานที่บ้านด้วยค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าเข้าให้เข้ากับเครื่องปรุง เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อช่วยให้บวบนั้นสุกนิ่ม ซึ่งพอเราปรุงรสนะคะ เราใส่เครื่องปรุงทุกอย่าง การผัดให้ผักนั้นยังมีสีสดเขียวดูน่าทานก็คือปรับไฟให้ร้อนขึ้นค่ะ ปรับไฟร้อนขึ้นเสร็จแล้วก็ผัดในระยะเวลาอันรวดเร็ว แต่ว่าบวบนี้ก็ผัดไปให้สุกนิ่มก่อน จะทำให้ผัดบวบนั้นทานง่าย แล้วก็ความหวานของบวบก็จะออกมาเต็มที่ด้วยค่ะ จะทำให้รสชาติของผัดบวบใส่ไข่นี้อร่อยยิ่งขึ้น นี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ สียังสดเขียว สามารถที่จะนำไปรับประทาน นำไปเสิร์ฟได้เลยค่ะ พร้อมแล้ว เมนูนี้ง่ายๆ เพื่อนๆหลายๆท่านชอบนะคะ แม่บ้านไอทีก็เตรียมไปใส่บาตรเพราะคุณพ่อชอบ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ